บ๊ายบายที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะช่วยยืดเหยียดทั่วร่างนะคะ เดี๋ยวเรา
ขวาค่ะ แล้วส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ วางหลังเท้า ซ้าย แล้วยกสะโพกขึ้นนะคะ แบะปลายเท้าออกก็ได้นะคะ ค้างไว้หนึ่ง สอง ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย สาม สี่ ห้า เอามือจับที่หัวเข่าค่ะ ดึงสะโพกลงไป แล้วผลักหัวเข่าไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ปิดเท้าเข้ามาค่ะ ส่งมือขวาไปด้านหลังค่ะ ยืดอกไป แล้วส่งขาซ้ายมาค่ะ เตะขาซ้ายยืดใส่มือขวาค่ะ เปิดอกเปิดเท้าขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะงอข้อศอกขึ้นด้านบนนะคะ เอาเท้ามาหาก้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ ตั้งส้นเท้าหลัง วางมือยกเข่าลอยขึ้นค่ะ แล้วเราจะขออนุญาตหันก้นนะคะ วางมือไว้ตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรับเท้าซ้ายหันไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าวาดมือขวาชี้ไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกลำตัวขึ้นเป็น Warrior Two ค่ะ ย่อเข่าลงนะคะ เก้าสิบ องศา ไม่ยกไหล่ขึ้นนะคะ กดหัวไหล่ให้ห่างหูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เหยียดขาซ้ายตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผลักสะโพกไปด้านขวา จับหน้าแข้งหรือข้อเท้าแล้วยกแขนซ้ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ คลายค่ะ เราจะวางมือไว้ตรงกลางค่ะ แล้วหันหน้าไปทาง อย่างนี้ เอานิ้วชี้เกี่ยวนิ้วโป้งเท้านะคะ หายใจเข้าแล้วพับลำตัวลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ปรับเท้าขวาไปทางด้านหน้าค่ะ ตั้งส้นเท้าเลย ยกลำตัวขึ้นเป็น High Lunge ค่ะ เหยียดตัวแล้วย่อเข่าลงไปค่ะ ขาแข็งแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ วางมือลงค่ะ หายใจเข้าลากเท้าขวากลับไป สู่ Downward Facing Dog ค่ะ ค้างที่นี่สัก สามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ เข้ายกขาซ้ายขึ้น T-Rex Dog ค่ะ เข่าซ้ายหลังข้อมือซ้ายค่ะ ถอยขาขวาไปด้านหลังค่ะ เอาปลายเท้าอยู่ที่ข้อมือขวานะคะ แล้วยกลำตัวขึ้นเป็น back bend ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราจะเดินมือไปด้านหน้านะคะ พับลำตัวลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะพับเท้าซ้ายเท้าขวาเข้าหาลำตัวนะคะ ส่งมือขวาไปด้านหลังค่ะ ยกปลายเท้าขวาขึ้นมา เราจะจับจากด้านในแบบนี้นะคะ หายใจออกดึงเท้าเข้ามาหาก้น ศอกชี้ขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อที่ mermaid นะคะ ปลายเท้าอยู่ที่ข้อพับศอกเลยนะคะ เตะเท้าออกไปด้านข้างนะคะ ยกมือขึ้น พยายามเตะเท้ายืดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ท่า mermaid นะคะ ยิ้มสวยๆ ถ่ายรูปสวย สี่ ห้า คลายค่ะ ก้าวกลับไปด้านหลังเป็น all four position ค่ะ ส่งเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่งขาขวาไปหลังข้อมือซ้ายค่ะ แล้ววางราบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้ายืดอกทิ้งศีรษะค่ะ back bend ก่อนเนาะ สอง สาม สี่ ห้า วางมือลงไป เดินเท้าขวามาชิดลำตัวก่อนได้ค่ะ ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นมาแล้ว มือจับ ดึงเท้าเข้ามาหาก้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ทีนี้ปลายเท้าอยู่ที่ข้อพับศอกซ้ายค่ะ ยกมือมาจับกัน ยกแขนขึ้นค่ะ ขอให้เตะเท้ายืดนะคะ เอาศีรษะดันข้อมือที่เกี่ยวกันไว้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ คลายค่ะ อยู่ในท่า ออโฟนะคะ แล้วนั่งลง นั่งลงด้วยหัวเข่านะคะ มือจับไว้ที่กระเบนเหน็บค่ะ หนีบศอกสองข้างไปทางด้านหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหน้าค่ะ ทิ้งศีรษะไปด้านหลัง ถ้าไหวนะคะ ถ้าไหว อันนี้ option แรกนะคะ option สอง เอามือจับที่ปลายเท้า ถ้าไหวนะคะ ไม่ไหวไม่ต้องทำเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือจับสะโพกแล้วค่อยๆยกขึ้นมาค่ะ แล้วนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ สู่ท่า Child Pose ค่ะ สองรอบลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วเรามาแก้ด้วยท่ากระต่ายนะคะ เมื่อกี้เราทำท่า camel เนาะ ท่าอูฐเนาะ เอามือจับที่ส้นเท้านะคะ แล้วค่อยๆเดิน หน้าผากเข้าหาหัวเข่าค่ะ ปากกลางกระหม่อมลงที่พื้นเสื่อค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง วางสะโพกลงที่ส้นเท้าค่ะ แล้วเดินมือไปด้านหน้าค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ สู่ท่าชายโพสหายใจออกบิดไปทางด้านซ้ายค่ะ มือขวาหงายฝ่ามือขัดที่เข่าขวา เข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดหลังตรงออกเขม่าท้องบิดเอว ตามองข้ามไหล่ซ้ายนะคะ ใครเห็นเท้าแล้วรู้สึกทรมานสำหรับท่านี้นะคะ เปลี่ยนเป็นนั่งขัดสมาธิได้นะคะ แต่ถ้าทำได้รู้สึกไหวนะคะ
ถ้าใครแค่ตึงๆก็อยากให้ทำนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างนะคะ อย่าให้ถึงอาการเจ็บนะคะ ระหว่างฝึกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เอาแขนซ้ายวางที่หัวเข่าขวา และวางแขนขวาข้างหลังค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ มือขยุ่มเป็นรูปถ้วยนะคะ บิดเอว บิดอก ไหล่ตามมองข้ามไหล่ขวาค่ะ สาม สอง หนึ่ง เป็นท่าบิดง่ายๆ ช่วยคลายกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะคะ ฝึกได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ต้องจำกัดแค่ว่าขึ้นฝึกเวลาที่ฝึกโยคะเท่านั้นนะคะ ยิ่งฝึกเร็วยิ่งฝึกบ่อย ก็จะยิ่งมีประโยชน์นะคะ หายใจเข้า วางมือที่พื้นด้านหลังค่ะ ขอขยับไปด้านหน้านิดนึง ปลายนิ้วมือชี้ไปหน้าห้องด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าส่งหน้าอกขึ้น แล้วโยกสะโพกขึ้นค่ะ มีปัญหาคอกดค้างที่อกไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าไหวทิ้งศีรษะที่ด้านหลังค่ะ ไม่ไม่อ้าปากนะคะ ลืมตานะคะ ยกหน้าอกขึ้น ดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ค่อยๆลดสะโพกกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ชันขาขวาขึ้นค่ะ นั่งลงที่พื้นค่ะ ให้เท้าซ้าย ขาซ้ายนะคะ หน้าแข้งซ้ายอยู่ด้านนอกลำตัวนะ มือวางด้านหลัง เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า แบบนี้นะจ๊ะ เราจะยืดบริเวณหน้าแข้งนะคะ ชันขาขวาไว้นะคะ วางให้เต็มฝ่าเท้านะคะ แล้วค่อยๆยกหัวเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ บางคนจะตึงที่หัวเข่า ค้างไว้เท่าที่เราไหวนะคะ ตึงมากอาจจะยกไม่ค่อยขึ้นไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ เราค่อยๆยืดไปด้วยกัน เอามือวางไว้ด้านหลังเพื่อประคองนะคะ ไม่ได้รับน้ำหนักเต็มๆเนาะ แค่ประคองไว้นะคะ หายใจไว้ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง วาง หัวเข่าซ้ายลงค่ะ ขอให้ยืดไปทีละส่วนนะคะ เปลี่ยนข้างเนาะ ยกเข่าซ้ายขึ้น วางเท้าขวาลง ให้ปลายเท้าอยู่ข้างลำตัวนะคะ วางที่ด้านนอกของสะโพกนะคะ เราไม่นั่งทับนะคะ มือวางไว้ทางด้านหลัง แล้วค่อยๆยกเข่าขวาขึ้นค่ะ จะตึงๆหน่อยนะคะ สองข้างจะตึงไม่เท่ากัน อันนี้ปกตินะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น ขยับเท้าให้ชิดสะโพกเพิ่มขึ้น จะได้ชิดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครสาย hardcore นะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ ไม่ต้องเอาที่รู้สึกเจ็บนะคะ ค่อยๆตึงแล้วค่อยๆยืดนะคะ สาม สอง หนึ่ง วางค่ะ ยืดหลังกัน ยืดหน้าขากันด้วยนะคะ ถ้าไหวไม่ไหวผ่านท่านี้ไปนะคะ เพราะใช้ความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อยๆวางศอกลงที่พื้นค่ะ ออปชั่นแรก ถ้าไหวอยู่แค่นี้นะคะ ค้างไว้สักห้ารอบลมหายใจ แต่ถ้าไหวไปต่อได้ วาง วางศีรษะลงที่พื้น วางหลังลงที่พื้น เอาแขนกดหน้าขาเพื่อให้หัวเข่าดันติดพื้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ตะแคงตัวแล้ว ยกเท้าออกจากส้นจากสะโพกนะคะ กอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ พอเมื่อกี้เราดัดหลังกันเนาะ คลายหลังกันด้วยกัน กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เป็นท่าง่ายๆ ลองฝึกกันดูนะคะ ถ้าช่วยยืดเหยียดร่างกายง่ายๆนะคะ สามารถฝึกได้ในทุกๆวัน ไม่ต้องซีเรียส ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น แต่ขอให้ทำเป็นประจำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ